นี่มาช่วยแม่ขายไอศครีมค่ะ
เรียกพี่ ไอติมมาแล้วค่ะ
พี่ไอติมมาแล้วค่ะ
ซื้อไหมคะ
พี่ซื้อไอติมหนูหน่อยแม่ค้าตัวน้อยมาขายไอศครีมค่ะ
บ่มีคนมาซื้อ
เอาไอติมมา เอาไอติมมาแล้วค่ะ
เอาไอติมมาแล้วค่ะ พี่
พี่เอาไอติมแล้ว
ติมมาแล้วค่ะ
ไอติมมาแล้วค่ะ
เรียกลูกค้าลูก
เรียกลูกค้าเร็วๆ
ห
ซื้อไอติมไหมคะ
นูกินเยอะแล้วหนูต้องทำงาน
ไอติมไหมคะ
ไอศกรีมไหมคะ
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
ช่วยซื้อหน่อย
ช่วยซื้อแม่หนูหน่อยค่ะ
แม่ในที่ห้องไห้พี่น้อง
ฮะ
นั่งอยู่บ่มีคนย่างมาซื้อเพิ่นว่าอัน ไอศกรีมมาแล้วนะคะซั่น
บอกเก่งค่ะ
บ่มีผู้ใดบอกเลย เว้าเอง
มาหลังโรงเรียนพี่น้อง ขายไอศครีม ให้เด็กๆ
โอ้ย ไม่
ไม่ออก
เอาไม่ออกลูก
เอามาแม่
เอาเอ้ย
นี่ บ่ได้
ต้องไปเก็บ
หลานยายนไปทั่วเข้าใจบ่ ครับพูดหน่อยๆมาไปกระเป๋าช่วยไงเถอะ
เรียกพี่ๆกินไอศครีม
พี่กินไอศกรีมไหม
แม่จ๋าซื้อหน่อยค่ะ
ไม่กิน
ไม่กินก็
มาขาย อยู่โรงเรียนพี่น้อง แต่ว่า อนุบาลไปแล้วเมื่อกี้ก็ ขายได้10 กว่าอัน ถึงบ่แม่
7-8 อัน
โอ้7-8 อันครับผม
เอา
กะ
ว่ามันย่างขึ้นไปขึ้นรถบ่แม่น
ไปถ่ารถ
บ่คุณย่างไป
อ๋อ
ว่ามันย่างไปขึ้นรถเก๋งบ่แม่น
แสดงว่าเด็กน้อยในหมู่บ้านนี้ กะเหลีย เด็กไง น้องพิมพ์ก็ กลับบ้านแล้ว ขายอยู่หน้า อยู่หลังโรงเรียนน้องบ้านหลังโรงเรียน น้องพิมพ์
โรงเรียนที่น้องพิมพ์เรียน
เดี๋ยวมื้ออื่น
โอ้ย เขาดัง
ไปขาย เฮ้ยเว้าดังเขา อยู่อย่าไปว่าเอ้ย
มันมานี่เขาดังนะ
ติ นึกว่าว่าเอ้ย
มาหอยมาให้กิน
กินหมดเทิงลูกชิ้นเทิงไอศครีมโอ้ย
อันไหนมาอันไหนจอดนี่ซื้อเบิด
อันไหนจอดซื้อหมด
ไม่เอา
อ้าวไปเรามาแล้วไปก่อนพี่น้อง เพราะว่า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจ้าของเพิ่นมาแล้วเนาะ ไปโอเค
ไป
มาแล้วพี่น้อง โอ้ ไปขายโรงเรียนมาแล้วเดี๋ยวเปิดน้ำให้แพ่ว่าก่อน จอดแล้ว เฮ็ดหยัง ซื้ออีกแล้ว เอา เปิดเลย เรียกเอาเลย มาขายให้ร้านเนี่ยนี่
เปิดติดไม่ได้
ฮะ
เปิดไม่ได้
นี่นี่พอเลยเด้อ
นี่นี่พอแล้ว
เดี๋ยวอยากกินน้ำเยอะอีก โอ้ยฮ้อน จอดพักก่อนพี่น้อง เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ถอย
ไป
ไป
หมดกัดใช่ เล่นกับเยก่อนจักหน่อยหนึ่งเข้าบ้านครับผม เดี๋ยวเลาะบ้าน เดี๋ยวถ้าเด็กน้อยนักเรียนมา ถ้าเด็กน้อยนักเรียนมาจะเข้าก่อน เด็กน้อยมาบ้านแหม เลิกโรงเรียนแหม แต่ว่าตาหน่อยไปขายหน้าโรงเรียนมาแล้ว ซื้อกับเขาวมานำ ไป บรรยากาศ เดี๋ยวจังสิกลับบ้านครับผม เลาะบ้านอีกจักรอบก่อน จักหน่อย ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ